จุดตอกหลักดินก็จะอยู่หลังกำแพงนี้ กำแพงนี้ก็จะมีความหนาประมาณสิบเซนติเมตร หลักดินนี้ก็คืออยู่ที่ตู้คอน sumer ที่การไฟฟ้าบังคับให้ตอกหลักดินจ้ำกับขั้ว neutral ทางการไฟฟ้า หมายความว่าจุดนี้จะห่างจากหลักดินสิบเซนติเมตร จุดนี้จะเป็นจุดที่ดูดแรงที่สุดภายในบ้าน ผมจะลองดูดให้ห่างจากจุดนี้สิบเมตร จุดนี้ก็คือจุดที่ห่างจากเสาหลักดินของตู้คอน sumer สิบเมตร จากการทดสอบในการดูดคนจริงๆในตอนที่แล้ว ผมได้ใช้มะละกอลูกประมาณนี้ มันจะดูดคนได้ใกล้เคียงกับคนที่มีเท้าเล็กอย่างผมหนึ่งข้าง ถ้าจะดูดคนที่ยืนบนพื้นด้วยเท้าสองข้าง จะต้องคูณด้วยสองเข้าไป ผมจะวัดความต้านทานของมะละกอ ค่าจะอยู่ประมาณ สามสิบ เค โอห์มถึง หนึ่ง เมกะโอห์ม สวิงไปสวิงมาไม่แน่นอน วัดด้วยมิเตอร์เข็ม ย่าน สิบ เค โอห์ม ศูนย์ โอห์มให้เป็นศูนย์ ความต้านทานของมะละกออยู่ที่ สอง เมกะโอห์ม ความต้านทานของตัวผมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เมกะโอห์ม วัดด้วยฟลุกหนึ่งหนึ่งห้าได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม เมกะโอห์ม วัดด้วยมิเตอร์เข็มย่านคูณ สิบ เค ได้ หนึ่งจุดสาม เมกะโอห์ม เวลาวัดจริงผมจะต้องเจาะเข้าไปหนึ่งข้างครับ ไฟช็อตเข้าไปหนึ่งข้างแบบนี้เจาะเข้าไป จะดูว่าความต้านทานจะได้เท่าไหร่ ความต้านทานก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมกะโอห์ม ถ้าวัดด้วยมิเตอร์เข็มจะได้ประมาณ เจ็ดสิบ เค โอห์ม ซึ่งตอนทดสอบในการดูดคนจริงในตอนที่แล้ว มะละกอลูกขนาดนี้เท่ากับคนที่มีเท้าเล็กหนึ่งข้าง ต้องขอโทษก่อน ก็จะมีแรงดูดเท่ากับคนเท้าเล็กอย่างผมหนึ่งข้าง รู้ได้จากการถ่ายทำไฟดูดคนจริงในตอนที่ผ่านๆมา สนใจเข้าไปดูคลิปไฟดูดคนจริง ผมจะทิ้งไว้ใน playlist ท้ายวิดีโอนี้ จุดนี้จะห่างจากเสาหลักดิน สิบ เมตร ผมจะเทน้ำลงไปที่พื้น เปรียบเหมือนคนยืนอยู่บนพื้นปูนที่ปูด้วยกระเบื้องหนึ่งเท้า จะได้กระแสผ่านตัวคนจำลองเท่าไหร่ มีกระแสไหลผ่านที่ เจ็ดสิบหก ไมโครแอมป์ ถ้าเป็นมะละกอลูกนี้ลูกที่ใกล้เคียงกัน กระแสก็จะรั่วเท่ากัน ก็คือประมาณ เจ็ดสิบแปด ไมโครแอมป์ แล้วถ้าเป็นสองเท้าขึ้นมาจะได้กระแสเท่าไหร่ กระแสก็พุ่งขึ้นมาเป็นเก้าสิบหกไมโครแอมป์มันไม่ได้เพิ่มขึ้นสองเท่า กระแสไม่ได้พุ่งขึ้นเป็นสองเท่าครับ ลองจิ้มมาที่ฝั่งนี้ จากเจ็ดสิบเจ็ดขึ้นมาเป็นเก้าสิบขึ้นมาอีกนิดเดียว เปรียบเหมือนคนยืนอยู่บนเท้าเดียวเลยครับ ผมจะลองดึงสายไฟออกเส้นหนึ่ง ให้เหลือขาเดียว กระแสตกเหลือห้าสิบหนึ่ง ไมโครแอมป์ แสดงว่าน้ำที่เทไว้อาจจะเริ่มแห้ง กระแสได้ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบแปด ได้ประมาณร้อยสี่สิบกระแสได้ที่ร้อยสามสิบแปดไมโครแอมป์แสดงว่าคน เมื่อยืนลงไปสองเท้าก็จะเพิ่มขึ้นตามเท้านั่นเอง คราวนี้ผมก็จะทำการทดสอบโดยใช้เท้าเดียวแล้วได้ค่าเท่าไหร่ก็เอาคูณสองเข้าไปก็จะได้คนยืนสองเท้าซึ่งเป็นเท้าแบบเท้าเล็ก และจะรู้ว่าไฟดูดผ่านตัวคนเท่าไหร่โดยประมาณครับแต่ถ้าเป็นคนเท้าใหญ่ก็จะต้องคูณด้วยสองเท่าของคนเท้าเล็กแต่ถ้าคนเท้าใหญ่เป็นพิเศษก็จะต้องคูณด้วยสี่เท่าของคนเท้าเล็กครับ จากนั้นผมจะจำลองโดยให้พื้นมันแห้งว่าจะผ่านเท่าไหร่ ผมได้เช็ดเท้าจำลองให้แห้งแล้วแล้วตรงนี้ก็เป็นพื้นแห้งที่อยู่ในระยะห่างจากเสาหลักดินนิวทรัลสิบเมตรครับ ถ้าคนยืนอยู่ห่างจากหลักดินนิวทรัลสิบเมตรที่พื้นกระเบื้องแห้ง จะได้กระแสที่สามสิบสามไมโครแอมป์ แต่ถ้าพื้นกระเบื้องเปียกน้ำ กระแสจะพุ่งขึ้นเป็น สามสิบสามมิลลิแอมป์ ซึ่งตัว อี แอล ซี บี ก็จะตัดแล้วครับ ถ้าผมอาบน้ำตรงนี้ กระแสก็จะพุ่งขึ้นเป็น ห้าสิบห้ามิลลิแอมป์ ถ้าคนอาบน้ำ กระแสจะพุ่งขึ้นเป็น หกสิบหกมิลลิแอมป์ หรือมีเหงื่อท่วมตัวที่บริเวณนี้จะ มีกระแส พุ่งขึ้นถึงหกสิบสี่มิลลิแอมป์ ซึ่งตัวกันดูดก็จะตัดครับ จุดหลักดินนิวทรัล ห่างจากจุดที่ผมวางมะละกอ หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร การยืนที่จุดนี้ เท้าเล็กข้างเดียว ยืนบนพื้นปูนแห้งห่างจากหลักดินนิวทรัลประมาณเมตรสิบเซน ยืนบนพื้นปูนแห้ง มีกระแสรั่วผ่านคนจำลองที่ ยี่สิบสี่ มิลลิแอมป์ ซึ่งตัว อี แอล ซี บี ก็จะตัดครับ ถ้าพื้นเปียกน้ำ เปรียบเหมือนคนไปยืนบนพื้นปูนเปียกน้ำ กระแสก็จะพุ่งขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดมิลลิแอมป์ ค่อยๆพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสามมิลลิแอมป์แล้ว นั่นหมายความว่าถ้าพื้นปูนเปียกน้ำ ในระยะเวลาที่นานขึ้น ก็จะมีน้ำซึมลงไปในพื้นปูน แล้วก็จะทำให้พื้นปูนนั้นนำกระแสได้ดียิ่งขึ้นอีก ยิ่งเวลา ที่พื้นปูนเปียกน้ำนานเท่าไหร่มันก็จะยิ่งนำกระแสได้ดีมากขึ้นเท่านั้น ถ้ามีคนอาบน้ำหรือมีเหงื่อท่วมตัวที่บริเวณนี้ กระแสจะพุ่งขึ้นอีกเท่าไหร่ กระแสก็คือพุ่งขึ้นเป็นหนึ่งร้อยหกสิบหกมิลลิแอมป์ ผมจะอาบน้ำให้ใหม่ พุ่งขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิแอมป์สูงสุด ผ่านไปห้านาทีก็ยังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกมิลลิแอมป์ ผ่านไปสิบนาทีกระแสพุ่งขึ้นเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิแอมป์ ทั้งที่มะละกอเริ่มแห้งแล้ว แต่พื้นยังเปียกอยู่ กระแสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นก็แสดงว่าถ้าพื้นที่เปียกน้ำนั้นแช่น้ำอยู่ยิ่งนานเท่าไหร่กระแสก็จะไหลยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นเพราะน้ำจะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อปูนได้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งตัวกันดูดมันก็ตัดอยู่แล้วเพราะมันเกินค่าที่มันเขียนไว้ก็คือตั้งแต่สิบห้ามิลลิแอมป์ขึ้นไปก็จะตัด อ๋อมันตัดจากอะไรวะ มันจะบ้าหรือเปล่า มะละกอนี้มีความร้อน ตัวคนจำลองที่โดนไฟดูดอยู่ ขณะนี้มีความร้อนอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิในห้องทดสอบนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ผ่านไป สิบห้า นาทีกระแสพุ่งขึ้นเป็น สองร้อยสิบสอง มิลลิแอมป์แล้ว ที่พื้นปูนนี้ก็จะมีความร้อนอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ด องศาเซลเซียส ถ้าคนยืนสองเท้าบนพื้นปูนเปียกก็จะได้ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ ถ้าผมอาบน้ำให้คนที่ยืนสองเท้า กระแสก็จะพุ่งขึ้นเป็น สองร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์ แต่หน้าสัมผัสคงไม่ดีพอ อ่ะตอนนี้ฟันขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ฟันขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ที่มะละกอควันขึ้นแล้วครับ ไฟลุกเลย ที่หนึ่งร้อยสิบแปดมิลลิแอม ดึงออกก่อนครับ จากนั้นผมจะเอาคนจำลอง มาวางไว้ใกล้พื้นปูน จะดูว่าพื้นกระเบื้องจะดูดลดลงมาเท่าไหร่ ถ้าคนจำลองยืนอยู่บนพื้นกระเบื้องแห้ง จะมีกระแสไหลผ่านคนจำลองที่สามสิบไมโครแอมป์ ผมจะเติมน้ำลงไปที่พื้นกระเบื้อง กระแสจะพุ่งขึ้นเป็นสามสิบแปดมิลลิแอมป์ ถ้าคนอาบน้ำอยู่ตรงนี้ กระแสจะพุ่งขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดมิลลิแอมป์สูงสุด และเมื่อคนตัวแห้งลงกระแสก็จะลดลงตาม ซึ่งตัว อี แอล ซี บี ก็จะตัดครับ ตอนนี้ผมวางคนจำลองไว้ใกล้กับหลักดินนิวทรัลทางการไฟฟ้าที่ตู้คอน sumer ห่างกันประมาณหนึ่งฟุต มีกระแสไหลผ่านตัวคนจำลองที่หกสิบไมโครแอมป์ จากนั้นผมจะเทน้ำลงไป กระแสจะไหลผ่านคนจำลองที่ห้ามิลลิแอมป์ ถ้าคนอาบน้ำอยู่ตรงนี้หรือมีเหงื่อที่ท่วมตัว ได้กระแสเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ ได้กระแสเพิ่มขึ้นแปดสิบห้ามิลลิแอมป์สูงสุด สังเกตกระแสตรงนี้จะได้แพ้ที่อยู่ตรงพื้นปูนตรงนู้น เมื่อครู่ ที่ห่างหนึ่งเมตร ได้สูงสุดที่แปดสิบห้ามิลลิแอมป์เท่านั้น ตอนนี้กระแสค่อยๆลดลงมาแล้ว เหลือสี่สิบเอ็ดมิลลิแอมป์ ซึ่งกระแสนี้ อี แอล ซี บี สิบห้ามิลลิแอมป์ขึ้นไปก็จะตัดครับ เพื่อให้หายข้องใจย้ายออกมาอีกประมาณจากจุดเดิมประมาณสิบห้าเซนเพื่อไม่ให้น้ำไปโดนพื้นปูนตรงนั้นดูซิว่ามันจะได้ค่ากระแสที่เพิ่มขึ้นไหมจุดนี้จะห่างจากเสาหลักดินประมาณแปดสิบเซน ทีนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะย้ายมาตรงนี้อีกทีเพื่อพิสูจน์ ดังนั้นผมจะเทน้ำลงไปดูครับว่าจะกระแสจะพุ่งขึ้นเท่าไหร่ ก็สูงสุดก็ประมาณเก้าสิบมิลลิแอมป์ แสดงว่าที่ผมวางไว้ชิดใกล้ตรงนี้ ที่ได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบมิลลิแอมป์นั้น น้ำลงไปที่พื้นปูนตรงนี้ซึ่งมันจะนำกระแสดีมากเลยพื้นปูนก็เลยทำให้กระแสมันพุ่งขึ้นไปได้โดยมีน้ำเป็นตัวเชื่อมเข้ามาในระยะใกล้ๆทำให้มันได้กระแสพุ่งขึ้นมาเป็นประมาณหนึ่งร้อยสิบมิลลิแอมป์ จุดที่จะทำการทดสอบเป็นพื้นปูนด้านนอกบ้านห่างจากเสาหลักดิน ประมาณสามเมตรสิบเซน ถ้าคนจำลองยืนอยู่บนพื้นปูนแห้งนอกบ้านห่างจากเสาหลักดินสามเมตรสิบเซนจะได้กระแสที่หกสิบสามไมโครแอมป์ แต่ถ้าผมเลื่อนเข้ามาให้ใกล้เสาหลักดินมากขึ้น กระแสสังเกตว่าจะลดลงเหลือสี่สิบหกไมโครแอมป์ทั้งที่ใกล้เสาหลักดินมากกว่าแต่กระแสกลับลด นั่นก็แสดงว่าพื้นด้านใต้อาจจะกลวงหรืออาจจะมีความชื้นแฉะน้อยกว่า จุดที่ ไกลกว่า เมื่อผมย้ายออกมาทางนี้อีกนิดนึง กระแสก็ยิ่งตกลงไปครับเป็นยี่สิบแปดไมโครแอมป์ ผมจะลองที่สองเมตรสี่สิบก่อน ผมจะเทพื้นให้เปียก จากนั้นผมจะวางมะละกอลงไปบนพื้นที่เปียกเปรียบเหมือนคนยืนบนพื้นที่เปียกที่จุดนี้จะได้กระแสที่หกมิลลิแอมป์ แต่เมื่ออาบน้ำที่จุดนี้ กระแสจะพุ่งขึ้นเป็นสิบหกมิลลิแอมป์ ซึ่ง อี แอล ซี บี จะไม่ตัดครับสิบเอ็ดมิลลิแอมป์ ผมจะอาบน้ำให้มันใหม่ เลยสิบห้ามิลลิแอมป์ตัดครับ ตอนนี้ผมย้ายมาจุดสามเมตรสิบเซน พอผมวางไว้ตรงนี้พุ่งขึ้นสองร้อยสี่สิบสองไมโครแอมป์พอผมย้ายมาใกล้ๆกัน ตรงนี้ กระแสเหลือสี่สิบสี่ไมโครแอมป์ แสดงว่าพื้นที่ด้านใต้อาจจะมีความกลวงที่ไม่เท่ากันหรือความชื้นแฉะที่ไม่เท่ากัน ก็ส่งผลต่อการวัดด้วยครับ จากนั้นผมจะวางมะละกอลงไป ได้กระแสที่หกมิลลิแอมป์ อาบน้ำคนจำลอง กระแสได้แค่สิบห้ามิลลิแอมป์ จากนั้นผมจะเลื่อนให้ไกลจากเสาหลักดินนิวทรัลสี่เมตรยี่สิบ ขณะยืนอยู่บนพื้นปูนแห้งวัดไม่ได้ครับจุดนี้วัดแล้วกระแสสูงคลิปที่แล้วผมก็วัดจุดนี้นะครับที่ดูดคนจริงๆ สนใจดูคลิปดูดคนจริงๆผมจะทิ้งวิดีโอไว้ที่ท้ายวิดีโอนี้นะครับ ย่านไมโครแอมป์วัดไม่ได้เปลี่ยนเป็นย่านมิลลิแอมป์ ปรากฏว่าย่านมิลลิแอมป์ก็วัดไม่ได้เหมือนกันแสดงว่ากระแสที่รั่วลงคนจำลองลงสู่พื้นปูนแห้งจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลลิแอมป์ จากนั้นเทน้ำให้เปียก แล้วคนจำลองมายืนอยู่บนพื้นเปียก กระแสพุ่งขึ้นเป็นแปดสิบห้ามิลลิแอมป์ ผิดจากจุดที่วัดสามเมตรสิบเซนเยอะเลย สังเกตตรงนี้มันมีรูอยู่เวลาล้างมือหรือรดน้ำต้นไม้น้ำก็จะไหลลงไปในพื้นปูนนี้ พื้นปูนนี้ด้านใต้ก็จะเต็มไปด้วยความชื้นมากกว่าจุดตะกี้ดังนั้นมันก็เลยได้กระแสที่แรงกว่า ทีนี้ผมจะอาบน้ำให้คนจำลอง กระแสพุ่งขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิแอมป์ ตอนนี้มะละกอวางไว้ที่ดินที่มีความชื้นเนื่องจากผมได้รดน้ำทุกวัน เท่ากับคนยืนบนพื้นที่ชื้นบนดิน จะมีกระแสรั่วผ่านคนจำลองที่เจ็ดสิบห้ามิลลิแอมป์ ถ้าผมอาบน้ำให้คนจำลองที่จุดนี้จะมีกระแสไหลผ่านตัวคนจำลองเท่าไหร่ ได้สองร้อยเจ็ดมิลลิแอมป์ สองร้อยสิบมิลลิแอมป์สูงสุดครับ จุดนี้จะห่างจากสายหลักดินนิวทรัลสิบเมตร ตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างห่างจากจุดหลักดินนิวทรัล สิบสองเมตร กระแสไหลผ่านตัวคนจำลองที่พื้นกระเบื้องแห้งในห้องน้ำชั้นล่าง เจ็ดสิบหนึ่งไมโครแอมป์ ห้องน้ำจะมีการอาบน้ำทุกวันชั้นล่างนี่จะใช้งานเปียกแทบทั้งวันถ้าห้องน้ำพื้นเปียก ไฟจะไหลผ่านคนจำลองที่ วัดไม่ได้ ย่านไมโครแอมป์วัดไม่ได้ ย่านมิลลิแอมป์ก็วัดไม่ได้ แสดงว่าอยู่ประมาณหนึ่งมิลลิแอมป์ครับ ถ้าอาบน้ำในห้องน้ำ อ๋อทำไมไม่มีกระแสขึ้นเลย กระแสพุ่งขึ้นเป็น หกสิบ มิลลิแอมป์สูงสุด ซึ่งนั่นตัวกันดูดก็จะตัดครับ แต่ถ้าพื้นเปียกหรือน้ำเปียกตัวไม่เท่าไหร่ ตัว อี แอล ซี บี ตั้งแต่ สิบห้า มิลลิแอมป์ขึ้นไปก็จะไม่ตัดครับ ที่ไฟดูดคนที่ห้องน้ำชั้นสอง ห่างจากเสาหลักดินนิวทรัล เก้า เมตร สูง สอง เมตรครึ่ง ถ้ายืนอยู่บนพื้นกระเบื้องแห้ง ที่ห้องน้ำชั้นสอง จะมีกระแสไหลผ่านตัวคน เจ็ดสิบแปด ไมโครแอมป์ แต่ถ้าพื้นกระเบื้องเปียก กระแสจะไหลผ่านคนจำลอง สามสิบหนึ่ง มิลลิแอมป์ ถ้าอาบน้ำ กระแสจะพุ่งขึ้นเป็น เจ็ดสิบ มิลลิแอมป์ ซึ่งนั่นตัว อี แอล ซี บี หรือตัวกันดูดก็จะตัดครับ
สรุปสิ่งที่ผมได้ทำในคลิป การเขียนบทความนี้อาจมีบางส่วนผิด บางส่วนถูก หรือถูกทั้งหมด ก็ต้องรอผู้ที่มีความรู้จริงๆ มาเฉลย ถ้าคนใส่รองเท้าจับสายไฟบ้าน สองร้อยสามสิบ โวลต์ เส้นเดียวจะไม่ดูด แต่ถ้าจับสายไฟสองเส้น มันจะดูดแรงมาก และทำให้เสียชีวิตและพิการได้ง่ายมาก การทดลองจะใช้มะละกอหนึ่งลูกเทียบเท่าคนเท้าเล็กหนึ่งข้าง ดังนั้นเมื่อวัดได้ค่าเท่าไรก็ให้เอาสองคูณเข้าไป ก็จะได้เท่ากับคนยืนบนพื้นด้วยเท้าสองข้าง แต่จากการวัดในคลิปเมื่อเอามะละกอมาวางสองลูกค่าที่ได้จะไม่ได้สองเท่า แต่จะคิดเป็นสองเท่า เพราะนี่คือการวัดแบบคร่าวๆ แต่ถ้าเป็นคนเท้าใหญ่ให้คูณสองเท่า ถ้าเท้าใหญ่พิเศษก็คูณสี่เท่า แต่ความต้านทานของคนเวลาเปียกน้ำต่ำสุดขณะยืนคือ หนึ่งพัน โอห์ม ดังนั้นก็จะมีกระแสดูดคนสูงสุดขณะยืนไม่เกิน สองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ แต่ถ้าคนนอนถอดเสื้อแล้วเปียกน้ำ ความต้านทานก็จะต่ำกว่า หนึ่งพัน โอห์ม และกระแสก็จะไหลผ่านตัวคนมากกว่า สองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ ไฟบ้าน สองร้อยสามสิบ โวลต์ สามารถไหลผ่านโครงสร้างบ้าน เช่น พื้นปูน พื้นกระเบื้อง โครงเหล็กของตัวบ้าน ดินที่อยู่ใต้พื้นบ้าน ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ชั้นใด ไฟก็จะดูดเราให้ตายได้ พื้นดินดูดได้แรงกว่าพื้นปูน พื้นปูนดูดได้แรงกว่าพื้นกระเบื้อง ถ้าพื้นกระเบื้องเปียกน้ำนาน จะซึมลงตามรอยยาแนว และทำให้กระแสที่ดูดผ่านพื้นกระเบื้องดีเกือบเท่าพื้นปูน เหล็กโครงสร้างบ้านจะเป็นตัวนำที่ดีที่สุด และเป็นตัวทำให้ไฟดูดแรงได้ทุกชั้น ส่วนบางพื้นที่ดูดแรงและบางพื้นที่ดูดเบา เพราะปูน กระเบื้อง โครงสร้างเหล็กไม่เท่ากัน หรือด้านใต้พื้นเปียกแห้งไม่เท่ากัน จุดที่ดูดแรงที่สุดในบ้านก็คืออยู่ใกล้เสาหลักดินที่จ้ำกับสายนิวทรัลทางการไฟฟ้าแบบตรงๆ ที่ตู้คอน sumer พื้นเปียกน้ำดูดแรงกว่าพื้นแห้ง ห้า เท่าถึง หนึ่งพัน เท่า ถ้าตัวเปียกน้ำและพื้นเปียกน้ำด้วย ดูดแรงกว่าพื้นแห้ง เจ็ด เท่าถึง สามพัน เท่า ไฟบ้าน สองร้อยสามสิบ โวลต์ ดูดคนห่างจากเสาหลักดิน นิวทรัล สิบสอง เมตร พื้นกระเบื้อง ยี่สิบ เซนติเมตร ห้องน้ำชั้นล่างที่เปียกน้ำแทบทั้งวัน ถ้าแห้งจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ไมโครแอมป์ ถ้าใช้มะละกอสองลูกเท่ากับสองเท้า ก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไมโครแอมป์ ถ้าเราจับสายไฟในห้องน้ำถอดรองเท้าแล้วยืนอยู่บนกระเบื้องแห้ง ก็จะอยู่ย่านสีฟ้า ก็คือย่านที่ไม่รับรู้ว่ามีไฟดูด ย่านสีฟ้าผมได้ทดสอบแล้ว ในคลิปที่ผ่านๆมา มันสามารถรับรู้ได้และแรงพอให้เราตกใจกลัวได้เลยครับ ถ้าพื้นกระเบื้องเปียกที่ห้องน้ำชั้นล่างในบ้านผมก็จะเป็น หนึ่ง มิลลิแอมป์ ถ้ายืนสองเท้าก็จะเป็น สอง มิลลิแอมป์ สอง มิลลิแอมป์ก็จะอยู่ในย่านสีเขียว ย่านนี้จะรับรู้ได้ถึงแรงไฟที่ดูดเรา สอง มิลลิแอมป์สังเกตดูว่า ผ่านไป สิบ วินาทีก็ยังอยู่ในย่านสีเขียว ย่านสีเขียวนี้จะเป็นย่านที่ยังไม่มีผลต่อกล้ามเนื้อ สอง มิลลิแอมป์พุ่งขึ้นมากราฟสิ้นสุดที่ สิบ วินาที หมายความว่าเรามีเวลาคลายมือออกอย่างน้อยก็คือ สิบ วินาที ซึ่งนั่นหมายความว่าปลอดภัยครับ แต่ถ้าอาบน้ำก็จะพุ่งขึ้นเป็น หกสิบ มิลลิแอมป์ ถ้ายืนสองเท้าก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ตีว่าเป็น หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ก็แล้วกัน จะได้มองง่าย ถ้า หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ก็ยังอยู่ในย่านสีเขียว พุ่งขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็มาลากมาทางซ้ายมือ หมายความว่าเราสามารถคลายมือออกจากสายไฟที่เรากำอยู่ มีเวลาเพียง เจ็ดสิบ millisec หนึ่งพัน millisec เท่ากับ หนึ่ง วินาที เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบ millisec จึงแวบเดียว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคลายมือไม่ทัน เมื่อเราคลายมือไม่ทัน มันก็จะทำให้เราเข้าสู่ย่านสีเหลือง ซึ่งเป็นย่านที่กล้ามเนื้อหดตัว หมายความว่าทันทีที่เราโดนไฟดูดที่ระดับ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ กล้ามเนื้อจะหดตัว มือที่เรากำสายไฟนั้นจะกำแน่นทันที ไม่สามารถคลายออกได้ ต้องรอคนมาช่วยเท่านั้น การช่วยชีวิตคนโดนไฟฟ้าดูดจะต้องรวดเร็ว เช่น ตัดกระแสไฟออก หรือใช้เท้าถีบคนที่โดนไฟดูดแรงๆ เพื่อให้หลุดออกไป หรือถ้าคนโดนไฟดูดนั้นอยู่ในท่านอน แล้วมือกำสายไฟอยู่ ให้คนที่จะมาช่วยชีวิตตัดกระแสไฟฟ้า แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถตัดกระแสไฟฟ้าได้ ก็ให้ใส่รองเท้า แล้วก็ใช้มือจับดึงผู้โดนไฟดูดนั้นออกมา ในกรณีใช้สองมือดึง จะต้องให้สองมือนั้นอยู่ชิดติดกันมากที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดแรงดันไฟฟ้าตกค่อมที่มือทั้งสองข้าง ถ้ามือเราห่างออกจากกันมากเท่าไหร่ ก็จะมีแรงดันไฟตกข้อมือเรามากเท่านั้น และอาจจะทำให้เราโดนดูดจนเสียชีวิตไปด้วย และถ้าในกรณีที่เกิดเหตุผิดพลาด เราก็อาจจะถูกดูดจนเสียชีวิตไปด้วย ดังนั้นให้เลือกใช้วิธีนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย ดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือตัดกระแสไฟฟ้าออก และเมื่อเวลาเลยไป ห้าร้อย millisec ก็คือครึ่งวินาที ก็จะเข้าโซนสีแดง ซึ่งจะเป็นย่านที่ทำให้เราเกิดความพิการอย่างถาวร บริเวณที่โดนไฟดูด และเมื่อผ่านเข้ามาที่ย่าน เอ ซี สี่จุดหนึ่ง ก็คือ แปดร้อย millisec ยังไม่ถึงหนึ่งวินาที ก็จะทำให้หัวใจห้องล่างซ้ายสั่นในคนที่ไม่แข็งแรง ก็จะเสียชีวิตได้ที่เวลา แปดร้อย millisec หรือไม่ถึงหนึ่งวินาที แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีความแข็งแรงก็จะใช้เวลาตายนานขึ้น ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงครับ ไฟบ้าน สองร้อยสามสิบ โวลต์ดูดคนห่างจากเสาหลักดินนิวทรัล เก้า เมตร สูง สอง เมตรครึ่ง พื้นปูกระเบื้องขนาด ยี่สิบ เซนติเมตร ที่ห้องน้ำชั้นสอง ระดับ เจ็ดสิบแปด ไมโครแอมป์ ก็จะเท่ากับห้องน้ำชั้นล่าง แต่ถ้าเป็นเปียกขึ้นมาก็จะเป็น สามสิบเอ็ด มิลลิแอมป์ มะละกอ สอง ลูก ก็คือเท้าสองข้างก็จะเป็น หกสิบสอง มิลลิแอมป์ หกสิบสอง มิลลิแอมป์ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ตีว่า หกสิบ มิลลิแอมป์ เส้นนี้ พุ่งขึ้นไป หมายความว่าเรามีเวลาคลายมือออกจากสายไฟเพียง สองร้อย millisec ก็คือ หนึ่ง วินาทีแบ่งออกเป็น ห้า ส่วน ก็จะได้ สองร้อย millisec ซึ่งโดยปกติของมนุษย์แล้วจะไม่สามารถคลายมือได้ทันในช่วงเวลา สองร้อย millisec ดังนั้นก็จะเข้าสู่โซนสีเหลือง ก็คือกล้ามเนื้อหดตัว หมายความว่าเราจะกำสายไฟแน่น และต้องรอคนมาช่วย เช่นกัน ย่าน หกสิบ มิลลิแอมป์ ไม่ถึง สองร้อย millisec ครับ ก็จะขึ้นมาเข้าสู่ย่าน เอ ซี สี่ แล้วก็เข้าสู่ย่าน เอ ซี สี่จุดหนึ่ง ที่เวลา หนึ่งจุดห้า วินาที ยังไม่ถึง สอง วินาที ก็จะเริ่มมีคนเสียชีวิต ถ้าเราอาบน้ำอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสอง จะมีกระแสรั่วผ่านตัวเราที่ เจ็ดสิบ มิลลิแอมป์ ถ้ายืนด้วยเท้าสองข้างก็จะดูดเราที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์
สรุปจุดที่ไฟดูดแรงที่สุด ก็อยู่อยู่ที่สายหลักดินที่จ้ำกับสายนิวทรัลตรงๆในตู้คอน sumer แล้วก็ปักลงดิน จุดนี้จะเป็นจุดที่ไฟดูดแรงที่สุด เนื่องจากไฟรั่วจากสายลายหรือสายที่มีไฟผ่านตัวคน แล้วก็ลงพื้นครบวงจรกับสายนิวทรัลที่ปักลงดินตรงนี้ ระยะของการครบวงจรมันสั้น มันก็เลยดูดแรงครับ และสายนิวทรัลที่หม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูง ที่ปักลงดิน ส่วนนี้ก็จะดูดแรง และสายนิวทรัลที่เสาไฟแรงต่ำ ที่ปักลงดินจุดนี้ก็จะถูกไฟดูดได้แรง จากการทดสอบในคลิปนี้ พื้นดินเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดีที่สุด ยิ่งพื้นดินเปียกมากเท่าไหร่ยิ่งนำไฟฟ้าได้ดีเท่านั้น อันดับสองที่รองลงมาก็คือพื้นปูน อันดับสามก็คือพื้นกระเบื้อง พื้นกระเบื้องก็จะนำกระแสได้น้อยกว่าพื้นปูน ส่วนคลิปยังไม่จบผมจะวางคลิปใหม่ไว้ที่ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ